อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง วันนี้เป็นวันพุธ เป็นวันพุธที่สี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นวันพุธที่สี่ เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบ แปดเนาะค่ะ อ่ะผู้ลังคนก็เหย้าหวยลาวยังบ่หวยไทยยังบ่ทันได้ฟื้นอยู่ หวยลาวมาอีกแล้วพันสิว่าเนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะนักรบย่อมมีบาดแผล เจ็บแล้วเฮาต้องแก้คืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไทยบ่ได้เฮาเอาลาว หวยลาววันจันทร์ที่ผ่านมา สามเจ็ดสามหนึ่ง หนึ่งเก้า เลข เลขบนออกหนึ่งหนึ่งเก้า เลขล่างออกสามหนึ่ง ตัววิ่งตัวแล่นแม่ครัวเป็นตัวใด ตัววิ่งตัวแล่นแม่ครัวก็เป็นเลขหกกับเลขเก้า ตัววิ่งตัวแล่นแม่ครัวก็เป็นเลขหกกับเลขเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเข้าตัวกลับพี่น้อง มือวันจันทร์ที่ผ่านมาชุดวิ่นเข่าเก้าหนึ่ง ชุดวิ่นเข่าเก้าหนึ่ง ผู้ลังคนว่าขอแต่ชุดวิ่นเด้อแม่ครัวสิมาวิ่นเอาดอกว่าสั่น <laughs> สายด่วนแม่ครัวเป็นจังได งวดที่ผ่านมา งวดก่อนฟันแปดกับหกเขาที่แปดหลักสิบ เสียดายบ่บ่ลงบ่บ่เข้าหลักหน่วย งวดวันจันทร์ที่ผ่านมา นี่ค่ะ วิ่งรูดสายด่วนนี่นี่ หนึ่งกับสอง หน่วย หน่วยอย่างเดียว ร้อยหลักร้อยบนหลักหน่วยล่าง บาน เอฟ ซี เพิ่นว่าขอฟันชุดเดียวว่าสั่น ขอฟันชุดเดียว ฟันให้ตัวเดียวฟันธงตัวเดียวหนึ่งอันนี้คือสายด่วนเด้อ เนี่ย ฟันธงตัวเดียวค่ะหนึ่ง จับคู่บ่ะเนี่ย จับคู่เป็นตัวใด น่าจะเป็นสี่หนึ่งและสามหนึ่ง ถ้าจะมาตัวเลขบ่าว เด่นน่าจะเป็นสามหนึ่ง และ สี่หนึ่ง อันนี้เป็นสายด่วน เอาเป็นยังแม่ครัวจังบ่ลงคลิป สายด่วนแม่ครัวบ่สามารถที่จะ ลงคลิปได้ เพราะว่า หนึ่งทุ่ม แม่ครัวจังสิกันกองได้ค่ะพี่น้อง หนึ่งทุ่ม ผู้ใดอยู่ใน ในบ้านหรือว่าในกลุ่มของแม่ครัวอ่ะ โศกมานกันไปตามๆกันสองงวดซ้อนแล้วแต่กี้แต่ก่อนแม่ครัวนี่มีหลักร้อยบนหลักหน่วยล่างโอ้ยหลายคนปลดหนี้ได้หลายคน อ่า มีเงินหย่อน เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่งจะเข้ามาสองงวดอ่ะถ้าผู้ใดอยากได้สายด่วนทักไลน์กันเข้ามา ศูนย์เก้าแปด นี่ค่ะผู้ใดอยากได้สายด่วน เล่าแม่ครัว เข้าสามหนึ่งตรงๆให้หลักหน่วยอย่างเดียวหลักหน่วย อ่ะ รอบ นี่ บานนี้สูตรคำนวณแม่ครัวก็ตรงกันเด้แม่ครัวผันจับ เก้าหนึ่งผันมาออกสามหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สูตรคำนวณแม่ครัวกับ ให้เก้าหนึ่งออกสามหนึ่ง แต่ว่าแม่อ่ะ เพิ่นรูด มาออก หลักหน่วยล่างอีกสามหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมาเบิ่งกันต่อของผู้ใดเข้า ถ้าผู้ใดอยากได้สายด่วนเข้ามาในบ้านแม่ครัวคือแม่ครัวเว้านี่ล่ะ ผู้ลังคนก็สิว่าคือบ่เว้าแน่ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดเก้าสองห้านี่คือเบอร์แอดไลน์เบอร์ทักไลน์เบอร์โทรเข้ามา อ่ะผู้ใดอยู่ในบ้านไผเป็นคอหวยลาว เอฟ ซี คนไหนเป็นข้อหวยลาว ข้อหวยฮานอยเออฮานอยเมื่อวานนี่ของแม่ครัวหลุดเด้อพี่น้อง เอาอาทิตย์หนึ่งก็สิหลุดอยู่ดอกสองมือ เอาก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนอำเภอน้ำโสมงวดที่ผ่านมาหลุด คนบ้านสวนเข่าตัววิ่ง ชุดวิ่งกระลุดเข่าแต่ตัววิ่งคนบ้านสวน อ่ะ มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันต่องวดบานนี้พี่น้อง เอาใครอยากได้สายด่วนก็อย่าลืมทักไลน์กันเข้ามาเด้อหนึ่งทุ่มแม่ครัวบ่สามารถที่จะ อ่า ออกคลิปได้เพราะว่าแม่ครัวไลฟ์สดบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวไลฟ์สดบ่เป็น โอ้ยยุ่งกะกัด งวดนี้มาแล้วแม่ครัววิ่งรูดหกกับห้า ถ้ารอติดตามสายด่วนแม่ครัวเด้อผู้ใดเขาอยู่ในบ้านแม่ครัวนี่โศกหมานกันไปตามๆกันสองหวดซ้อนแล้วพี่น้อง วิ่งรูดหกกับห้าจับคู่มีหกศูนย์หกหกหกห้า สามห้า สองห้าสองหกสองศูนย์และศูนย์ห้า ชุดวิน หนึ่งสองหกหกศูนย์ห้าเอา คันบ่มักที่แม่ครัวจับให้ ไปวินเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปวินเอา อ่าไปวินเอาไปวินเอา นี่คือของแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อืมเต็มจอ มาดูคนบ้านสวน คนบ้านสวนกับวิ่งรูดหกกับสี่อ้าวชนหกตัวนี้ ชุดวินมีศูนย์สามสี่หกแปดเก้า โอ้ของเพิ่นหอดแปดหอดเก้าของแม่ครัวบ่หอด จับคู่มี เพิ่นเน้นที่เลขหกเด้อคนบ้านสวน ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่สามสี่หกสี่เก้าแปดสามแปดหกแปดเก้ากัน หกหกและสี่สี่เอาแคปหน้าจอสำหรับคนบ้านสวนกับแม่ครัวตัวใดส้นกันเบิงเด้อพี่น้องเด้อ เบิงไว้บ่เสียหลายแนมไว้บ่ผิดหวัง อ่ะ นี่คือคนบ้านสวนกับแม่ครัว มาดูเซียนอำเภอน้ำโสม เบิ่งไปพร้อมๆกันเลยเนาะกับเซียนลูกแฝด เซียนอำเภอน้ำโสมวิ่งรูดสามตัวเดียวโอ้แม่นคักแต่นอบานนี่ บ่หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่มีสามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามห้าเน้นที่สามศูนย์กับสามห้า สี่คู่แข่งแข่งเปลี่ยนแนวรูปแบบใหม่ของ เซียนอำเภอน้ำโสม มาเบิงเซียนลูกแฝด วิ่งรูดหกกับเจ็ดอ้าวหกจะมามาส้นหลายแท้ จับคู่มีเก้าเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดและศูนย์เจ็ด สามตัวมีสี่ศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด เจ็ดหกสอง เจ็ดหกสี่เน้นที่ศูนย์เจ็ดกับ สี่ศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ดอ่ะแคปหน้าจอกันไว้พี่น้องสำหรับหวยลาวมื้อนี้ หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สี่ เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะมื้อแลงนี่มีรุ่นกันเนาะพี่น้อง ค่ะผู้ใดอยากได้สายด่วนแม่ครัว กะทักไลน์กันเข้ามา หรือโทรกันเข้ามาได้เนาะค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า อ่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคมันมีเงินเต็มกระเป๋าสู้ขู่สุคนมือแรงเฮงเฮงปังปังรวยๆเดินทางไปใส่ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสถานการณ์พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ